สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
อากีดะฮ์ โดยอาจารย์ชูโกร ดานีสมัน
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาคุยกันต่อนะฮะในเรื่องราวของการอีหม่านต่อกอฎอกอดัรที่เราได้คุยกันไปในครั้งก่อนนะครับในเรื่องของการการอีหม่านในมารอติบ อีหม่านที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการให้เราได้มีการมีการศรัทธาที่เราได้คุยกันไปในเรื่องการอีหม่านต่ออัลลอฮ์อีหม่านต่อบรรดามาลาอิกะฮ์อีหม่านต่อบรรดาคัมภีร์อีหม่านต่อบรรดารอซูลและก็อีหม่านต่อวันกิยามะห์ แล้วครั้งก่อนเนี่ยเราก็ได้คุยกันถึงเรื่องการอีหม่านต่อกอฎอกอดัรอีหม่านต่อเรื่องการกำหนดสภาวะการต่างๆว่าเป็นสิ่งที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น เพราะนั้นพี่น้องอะ ในเมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ ปฏิบัติ ไปในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้กับเราดังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าวะมันกานะมินอะฮลิลญันนะฮ์ฟะยุยัสซะรุลิอามัลิอะฮลิลญันนะฮ์ใครก็ตามที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นชาวสวรรค์ เขาก็จะถูกทำให้ง่ายในการปฏิบัติอามัลของชาวสวรรค์และใครก็ตามที่ถูกกำหนดมาให้เขาเป็นชาวนรกเขาก็จะถูกทำให้ง่ายในการปฏิบัติอามัลของคนที่คนที่เป็น เป็นชาวนรก แล้วใน การที่เราคุยกันถึงเรื่องมารอติบ อีหม่านบินกอฎอกอดัร ระดับขั้นของการอีหม่านเรื่องของกอฎอกอดัรประการแรกก็คือการอีหม่านต่อความรู้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างประการที่สองก็คือการอีหม่านต่อการบันทึกว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้ได้ทำการบันทึกแล้วเราคุยกันถึงอายะห์ในสุเราะห์ยาซีนว่าอินนานะฮนุนะฮยีวะนุอินนานะฮอินนานะฮนุนะฮยิลเมาตาวะนักตุบุมากัดดะมูวะอาซาเราะฮุม วะกุลลชัยอินอัฮซัยนาฮูฟีอิมามิมมุบีนแท้จริงเราอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าแท้จริงเรานั้นเราเป็นผู้ที่ให้ ชีวิตที่ตายเนี่ยได้ได้ฟื้นขึ้นมาได้มีชีวิตขึ้นมาวะนักตุบุมากัดดะมูวะอาซาเราะฮุมและเราก็ได้ทำการบันทึกสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติมาแล้วก็ร่องรอยของพวกเขาวะกุลลชัยอินอัฮซัยนาฮูฟีกิตามิมมุบีนและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราได้มีการคำนวณนับกันมาใน อิมามมุบีนในการบันทึกที่ มีความมีความชัดเจนเพราะนั้นในอายะนี้เนี่ยเป็นอายะที่อยู่ในสุเราะห์ยาซีนได้มีการกล่าวถึงสองประเภทของการการบันทึกอันที่หนึ่งก็คือ การบันทึกของมาลาอิกะฮ์ ก็คือที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอินนานะฮนุนุฮยิลเมาตะวะนักตุบุมากัดดะมู อันนี้เป็นการเป็นการบันทึกที่ อยู่สอดคล้องกับการปฏิบัติเพราะฉะนั้นทุกๆสิ่งที่มนุษย์ได้ทำการปฏิบัติเนี่ย บรรดามาลาอิกะฮ์จะทำการ ทำการบันทึกทันทีมายัลฟิซุมินกอลินอิลลาลัยฮิรกีบุนอะตีดไม่ว่าคำพูดใดก็ตามที่ได้มีการพูดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่รกีบุนอะตีด เพราะฉะนั้นการ การบันทึกนี้เนี่ยเป็นการบันทึกที่ อยู่กับการการปฏิบัติเวลาที่ทำการปฏิบัติบรรดามาลาอิกะฮ์ทำการทำการบันทึกเลยถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่ดีมาลาอิกะฮ์ทำการบันทึกความดีถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีบรรดามาลาอิกะฮ์ทำการบันทึก ความชั่ว ประเภทที่สองก็คือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนานะฮนุนุฮยิลมันเมาตาวะนักตุบุมากัดดะมูวะอาซาระฮุมวะกุลลชัยอินอะฮศอยนาฮุฟีกิตาบิมมุบีนฟีอิมามิมมุบีนและทุกสิ่ง นะ ทุกสิ่งที่ เราได้และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยเราได้มีการคำนวณนับเอาไว้ใน คัมภีร์ในบัญชีที่มีความชัดเจนและตรงนี้เนี่ยนักวิชาการได้บอกว่าหมายถึงการบันทึกในเลาฮิลมะห์ฟูซ เพราะฉะนั้น คำว่าฟีอิมามเป็นอิหม่ามตรงนี้เนี่ยหมายถึงเลาฮิลมะห์ฟูซ เพราะว่าเลาฮิลมะห์ฟูซนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยจนกระทั่งวันกิยามะห์ และยังได้มีในหะดีษซอฮีฮ์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้บอกว่ากะตะบัลลอฮุลมะกาดีรมะกาดีรัลคลาอิกกับลอันยัคลุกัสสมาวาติวัลอัรฎบิคอมซีนะอัลฟซะนะห์ อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการบันทึก การกำหนด ต่างๆก่อนที่จะมีการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินถึงคอมซีนะอัลฟซะนะห์ ถึงห้าสิบพันปีก็คือ ห้าหมื่น ปีหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างนะก่อนที่พระองค์จะทำการสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินมาเนี่ยห้าหมื่นปีพี่น้อง เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งในการเรียนรู้ที่เราทำการเรียนรู้กันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการจดบันทึกเอาไว้แล้วนะอับดุลลอฮ์บินอับบาสได้ ได้บอกว่า กุลลุชัยอินบิกอดัรฮัตตาวะดอุกะกัฟฟะกะอะลาซิกนิกะฮากะซาบิกอดัร อับดุลลอฮ์บินอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้บอกว่าทุกๆสิ่งเนี่ยมันอยู่บนการกำหนดคือการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮัตตาวะดอุกะ กัฟฟะกะอะลาซิกนิกคือแม้กระทั่งว่าการที่เจ้าเอามือเนี่ยจับไปที่ซิกนิกจับไปที่คางของเจ้าเนี่ยฮากาซาบิกอดัรคือสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มาจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะอยู่เดินอยู่ตามในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทำการบันทึกเอาไว้ในลาฮิลมะห์ฟูซ ทีนี้มาดูระดับขั้นที่สองระดับที่หนึ่งเราคุยไปแล้วก็คือการ อ่าระดับขั้นที่สาม ระดับขั้นที่หนึ่งก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีความรู้ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำการกำหนดประการที่สองคือการเขียนบันทึกประการที่สามก็คือการอีหม่านต่อ ความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีการทำการผู้ที่ประสงค์ในสิ่งที่พระองค์ได้ทำการปฏิบัติอินนาอินนัลลอฮะอะลากุลลิชัยอินกอดีรแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงมีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นการอีหม่านด้วยกับ ความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือหนึ่งในการอีหม่านด้วยกับกอฎอกอดัรมาชิตะกานวะอิลลัมอะชะวะมาชิตุอิลลัมอะชะ อิลลัมตะชะลัมตะกุนลัมยะกุน เอาใหม่นะฮะมาชิตะกานะวะอิลลัมอะชะสิ่งที่พระองค์ได้ทำการประสงค์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าฉันจะไม่ต้องการก็ตามวะมาชิตุอิลลัมตะชะลัมยะกุนและอะไรก็ตามที่ฉันอยากจะให้มันมีขึ้นเป็นขึ้นแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ไม่ประสงค์เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการประสงค์เนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประสงค์ ส่วนสิ่งที่เราประสงค์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะมาตะชาอูนะอิลลาอัยยะชาอัลลอฮฺ ร็อบบุลอาลามีนและไม่ว่าอะไรก็ตามที่พวกเจ้าทั้งหลายได้มีความประสงค์เนี่ยนอกจากว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะต้องไปตรงกับการประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้รู้อยู่แล้วที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการบันทึกเอาไว้แล้วและนี่คือการประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในตอนท้ายของซูเราะห์ อัลอินซานว่า ฮัลอาตาในในซูเราะห์อัลอินซานนะว่าอินนะฮาซิฮิตัซกิเราะห์สิ่งนี้เนี่ยเป็นตัซกิเราะห์เป็นการรำลึกเป็นการใคร่ครวญ อินนะฮาซิฮิตัซกิเราะห์ฟะมันชาอัตตะคซะอิลาร็อบบิฮิซะบีลาและใครก็ตามที่ มีความประสงค์นะอิตตะคซะอิลาร็อบบิฮิซะบีลาก็ให้ยึดเอาเส้นทางของผู้อภิบาลของเขาเนี่ยเป็นเป็นเส้นทางวะมาตะชาอูนะอิลลาอัยยะชาอัลลอฮ์และพวกเจ้าทั้งหลายไม่ได้ประสงค์อะไรหรอกนอกจากว่ามันจะเป็นการประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเป็นการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์อินนัลลอฮะกานะอาลีมันฮะกีมาแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ อาลีม ผู้ทรงรู้ฮะกีมเป็นผู้ที่มีความ ปรีชาญาณยิ่ง ยุดคิลุมัยยะชาอุฟีเราะห์มะติฮิอัลเลาะห์ตะอาลาจะเอาผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เนี่ยเข้าไปตามที่พระองค์ทรงประสงค์ยุดคิลุมัยยะชาอุฟีเราะห์มะติฮิเข้าไปไหนฮะเข้าไปในความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัซซอลิมีนะอะอัดดะละฮุมอะซาบันอะลีมาและผู้ที่อธรรม อัลเลาะห์ตะอาลาก็เตรียมการลงโทษที่แสนเจ็บปวดเอาเอาไว้ให้เพราะนั้นพี่น้องการอีหม่านด้วยกับความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มันจะเกิดขึ้น นี่คือรากฐานของการอีหม่านด้วยกับกอฎอกอดัรอีหม่านด้วยกับการ การกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาดูประการที่สี่อันดับที่สี่อันดับที่หนึ่งก็คือความรู้ของอัลเลาะห์ประการที่สองก็คือการบันทึกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สามก็คือความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สี่ก็คือการการอีหม่านว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทุกสิ่งที่มีอยู่เนี่ย อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทำการสร้างสิ่งนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวัลลอฮุคอละกะกุมวะมาตะอ์มะลูนและผู้อภิบาลของเจ้านั้นพระองค์ทรงเป็นวัลลอฮุและอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคอละกะกุมได้ทำการสร้างพวกเจ้า วะมาตะอ์มะลูนแล้วสร้างสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติหมายความว่า ตัวเราอัลเลาะห์ตะอาลาก็สร้างแล้วสิ่งที่เราทำการปฏิบัติไปเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็เป็นผู้สร้างพระองค์ทรงทรงรู้ดีนะ อัลลอฮุคอลิกุกุลลิชัยวะฮุวะอะลากุลลิชัยอิวะกีลอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทุกๆสิ่งเลยและพระองค์ก็ทรงเป็นผู้ที่ได้ อะลากุลลิชัยวะกีลเป็นผู้ที่ได้รับการมอบหมายในทุกๆสิ่ง อายะหนึ่งในซูเราะห์ฟาติฮะห์นะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้อภิบาลแห่งแห่งสากลโลกเพราะฉะนั้นการอีหม่านว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้สร้าง ในประการสุดท้ายนะว่าการสร้างนั้นเป็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นหนึ่งในรากฐานของของอีหม่าน อัลเลาะห์ตะอาลาทำการสร้างทุกสิ่ง พระองค์ทำการสร้าง บุคคล อัลเลาะห์ตะอาลาทำการสร้างสิ่งมีชีวิต อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำการสร้างคุณลักษณะพระองค์ได้ทำการสร้างการปฏิบัติ ดังนั้นการปฏิบัติของบ่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งถูกสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนั้นเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างสิ่งนั้นมา วัลลอฮุคอละกะกุมวะมาตะอ์มะลูน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง แล้วทุกสิ่งที่อยู่ใน ทุกสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยาเนี่ย หรือแม้กระทั่งว่าทุกสิ่งที่อยู่บนชั้นฟ้าเนี่ยทั้งหมดเป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือทั้งสี่นะทั้งสี่ของมรอเตบของรากฐานการ อีหม่านต่อกอฎอกอดัรก็คืออัลอิลม์ วัลกิตาบะห์วัลมาชีอะห์วัลอีจาดก็คือต้องมีความรู้ แล้วก็ต้องมีการบันทึก อัลลอฮฺตะอาลาทรงรู้อัลลอฮฺตะอาลาทรงการบันทึกแล้วก็มีความมีการประสงค์หมายความว่าบางครั้ง หรือว่าใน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 สิ่งที่เราปฏิบัติไปเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในการประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินหะดีษบทนี้เนี่ยให้เรา รู้ให้เราคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องเตรียม คำตอบ นะเตรียมคำตอบไปให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเวลาที่เราได้ทำการเรียนรู้เรื่องของการอีหม่าน กับกอฎอกอดัรเนี่ย แน่นอนนะพี่น้องเราต้องมีการ ตักเตือนกัน ให้เราได้ทำการรู้จักการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เรารู้อีหม่านอย่างจริงจังเรื่องการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ย มันก็จะนำพาเราไปสู่การทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ มี การอีหม่านนะที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการ บอกกับ บรรดาซอฮาบะห์นะบอกกับพวกเขา ว่า อิอ์มาลูนะบอกบอกหลังจากคนที่มาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ ฟีมัลอามัลแล้วเราจะปฏิบัติกันไปทำไมหมายความว่า เวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการกำหนดมาให้กับเราแล้ว แล้วเราก็ดำเนินชีวิตไปด้วยความอดทน บรรดาซอฮาบะห์เลยถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้รอซูลของอัลลอฮ์ แล้วเราจะ ปฏิบัติกันไปทำไมอ่ะ ในเมื่อมีการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วท่านนบีก็เลยบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ท่านนี้ว่าอิอ์มาลูฟะกุลลุนมุยัสซะรุนลิมาคุลิกะละ พวกเจ้าทั้งหลายจงทำการปฏิบัตินะเพราะว่าทุกสิ่งเนี่ยมันจะถูกทำให้ง่ายสำหรับสิ่งที่เขาถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น อัมมามันกานะมินอะฮลิสซะอาดะห์ใครก็ตามที่เขาได้เป็นคนที่มีความสุขฟะยุยัสฟะยุยัสซะรุลิอามัลิอะฮลิลอะฮลิสซะอาดะห์ ใครเป็นคนที่ อะฮลิสซะอาดะห์คนที่มีความสุขเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เขามีความง่ายดายในการปฏิบัติอามัลของคนที่มีความสุขหมายความว่าใครที่ถูกกำหนดว่าเป็นชาวสวรรค์ อัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เขามีความง่ายดายในการปฏิบัติอามัลของชาวสวรรค์วะอัมมามันกานะมินอะฮลิชชะกาวะห์ส่วนใครก็ตามที่เป็นเป็นคนที่ ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ดีนะเป็นคนไม่ดีฟะยุยัสซารุลิอามัลิอะฮลิชชะกาวะห์ เขาก็จะถูกทำให้ง่ายสำหรับการปฏิบัติของอะฮลิชชะกาวะห์ของคนที่ มีแต่ความทุกข์เพราะนั้นพี่น้องในวันนี้เราไม่รู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลากำหนดอะไรไว้ให้กับเรา เราจึงต้องคิดดีกับตัวเราอยู่เสมอว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เราเป็นเป็นชาวสวรรค์ให้ได้ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวในอายะนี้ว่าฟะอัมมามันอะอ์ตอวัตตะกอวะซัดดะกะบิลฮุสนา ส่วนใครก็ตามที่ได้มีการให้แล้วก็มีความยำเกรงแล้วก็เชื่อ ต่อ สิ่งที่เป็นความดีงาม ฟะซะนุยัสซิรุฮูลิลยุสรอเราจะทำให้เขาง่ายในเรื่องของ สิ่งที่มันมีความมีความง่ายดายว่าอัมมามันบะคิลวัสตักนาส่วนใครก็ตามที่ได้มีความบะคิลแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยพอแล้วไม่ขอต่อใครแล้ววะกัซซะบะบิลฮุสนาแล้วเขาก็มีการปฏิเสธต่อสิ่งที่ดีงาม ฟะซานุยัสซิรุฮูลิลอุสรอเราจะให้เขาได้ง่ายในเรื่องของสิ่งที่มันมีความนะฟะซานุยัสซิรุฮูลิลอุสรอเราก็จะทำให้เขานั้นไปอยู่บนความบนความยากลำบาก นะหมายความว่าใครก็ตามที่ มีความบะเคลแล้วคิดว่าตัวเองพอเพียงแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ปฏิเสธนะปฏิเสธต่อสิ่งที่ดีงามปฏิเสธต่อสงสวรรค์นะอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เขาได้เจอกับความที่ยากลำบากเพราะฉะนั้นพี่น้องคำตอบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยให้เรามาตอบกับตัวเราเองเพียงแค่ประโยคเดียวก็คืออิอมาลู ฟะกุลลุนมุยัสซะรุนลิมาคุลิกะละพวกเจ้าทั้งหลายจะต้องปฏิบัติ เพราะว่า ทุกสิ่งเนี่ยฟะกุลลุนมุยัสซะรุนทุกสิ่งจะถูกทำให้ง่าย สำหรับสิ่งที่เขาถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้นเพราะนั้นใครที่เป็นชาวสวรรค์ เขาก็จะถูกทำให้ง่ายในการปฏิบัติอามัลของชาวสวรรค์ใครเป็นชาวนรกเขาก็จะถูกทำให้ง่ายในการปฏิบัติอามัลของ ของชาว ของชาวนรก นะ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้บอกกับเราว่า ลิมันชาอะมินกุมอัยยะตะกัดดะมะเอายะตะอัครสำหรับคนที่มีความประสงค์นะจากพวกเจ้าเนี่ย หมายความว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่ามนุษย์เนี่ยมีการประสงค์เหมือนกันแต่ว่า วะมาตะชาอูนะอิลลาอัยยะชาอัลลอฮ์พวกเจ้าทั้งหลายไม่ได้ประสงค์อะไรหรอกนอกจากว่าการประสงค์นั้นเนี่ยจะไปตรงกับการประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าฟะมันชาอัตตะคซะอิลาร็อบบิฮิซะบีลาดังนั้นใครก็ตามที่มีความประสงค์ก็จงยึดเอาเส้นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราได้เห็นว่ามนุษย์ก็มีการ ประสงค์มีการมีการเลือกเหมือนกันเพราะว่าถ้าหากว่ามนุษย์ไม่มีการไม่มีการเลือกเนี่ยเราก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะบอกไม่ได้ว่าอิอมาลูบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอิอมาลูพวกเจ้าทั้งหลายต้องปฏิบัติ หมายความว่าพวกเจ้าทั้งหลายต้องเลือกปฏิบัตินะจะปฏิบัติสิ่งที่ดีหรือว่าจะปฏิบัติสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ ไม่ดี และแน่นอนนะพี่น้องคนที่ฉลาดเขาจะเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ดีเพื่อเขาต้องการการรอดพ้นใน ในวันในวันกิยามะห์ เพราะนั้นประโยคนี้เนี่ยฟะกุลลุนมุยัสซะรุนลิมาคุลิกะละ ทุกชีวิตจะถูกทำให้ง่ายสำหรับสิ่งที่เขาได้ทำการถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น ใครเป็นชาวสวรรค์ เขาปฏิบัติอามัลชาวสวรรค์อย่างง่ายดาย ใครเป็นชาวนรกเขาปฏิบัติอามัลของชาวนรกอย่างง่ายดายแล้วในวันนี้เนี่ยเราจะบอกว่าเราเป็นชาวสวรรค์หรือเราเป็นชาวนรกพี่น้องแน่นอนนะทุกคนต้องคิดดีกับตัวเองอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นชาวสวรรค์ให้ได้เราก็เลยต้องมาค้นหาการปฏิบัติ อยู่ในการปฏิบัติของเรานะครับ ทีนี้มีอยู่สองอย่างนะฮะที่หลังจากที่เราได้อ่านหะดีษบทนี้เนี่ยประการที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องพยายามอดทนตัวเราเองอยู่อยู่เสมอคือบังคับตัวเราเองให้ได้อยู่เสมอในการปฏิบัติอามัลที่สอนแหละ นะและออกห่างจากสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องห้ามและในเวลาเดียวกันเราก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุมมะเราะห์มะตะกะอัรจูโอ้อัลลอฮฺ ฉันหวังความเมตตาของพระองค์ฟะลาตะกิลนีอิลานัฟซีตัรฟะตะอัยนอย่า นะฟะลาตะกิลนีนะอย่าให้ฉันต้องมา มั่นใจกับตัวเองนะอย่างเด็ดขาดวะอัศลิฮลีชะนีกุลละและขอพระองค์ทรงแก้ไขการงานของฉันเนี่ยให้มันดีขึ้นลาอิลาฮะอิลลาอัน ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากพระองค์เท่านั้นและอีกดุอาหนึ่งนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขออยู่ประจำว่ายามุกัลลิบัลกุลูบซับบิตกัลบีอะลาดีนิกโอ้ผู้ที่พลิกผันหัวใจเอ๋ยขอพระองค์ทรงซับบิตกัลบีอะลาดีนิกขอพระองค์ทรงให้ให้หัวใจของฉันเนี่ยมีความมั่นคงอยู่กับศาสนาของพระองค์ และในดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ให้เราขอเป็นดุอาจากอัลกุรอานก็คือร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนาบะดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะฮ์อินนะกะอันตัลวะฮาบ โอ้ผู้อภิบาลของเรา ขอพระองค์ทรงอย่าอย่าพลิกผันหัวใจของเราหลังจากที่พระองค์ได้ให้ทางนำแก่เราวะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะฮ์และขอให้พระองค์ให้เราได้รับความเมตตาอินนะกะอันตัลวะฮาบแท้จริงพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่อัลวะฮาบเป็นผู้ที่ผู้ที่ให้ นะและอีกดุอาหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอทางนำอยู่เสมอก็คืออัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกัลฮุดาวัสซะดาดโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันเนี่ยฉันขอทางนำแล้วก็ขอความมั่นคง แล้วในดุอาอัลมะซูรว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอะลุกัลฮุดาวัตตุกอวัลอาฟาฟะวัลฆินา โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันเนี่ยฉันขอต่อพระองค์ว่าให้ฉันได้รับทางนำวัตตุกอมีความยำเกรงวัลอาฟาฟะวัลฆินามีความพอเพียงและขอให้เราได้รับความพอเพียงจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในน้ำมือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาจึงได้บอกกับเราว่าฟะอบุดฮุวะตะวักกัลอะลัยฮิจงทำการอิบาดะห์ต่อพระองค์แล้วก็จงทำการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ตะอาลาบอกเราว่าอียากะนะอบุดุวะอียากะนัสตะอีนเราจะทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นและเราก็จะขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นพี่น้องฮะ มีชายคนหนึ่งนะมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วมาถามหาอูฐ ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ อะกิลุฮาวะอะตะวักกัลเอา อุตลิกุฮาวะตะวักกัลถามท่านนบีว่า จะให้ฉันผูกเชือกอูฐแล้วฉันก็มอบหมาย หรือว่าจะให้ฉันปล่อยมันไปเลยแล้วก็มอบหมาย ถามท่านนบีว่าอายุนอัมไรเนี่ยอัฟอัลฉันจะทำสิ่งไหนก่อนดี ทีนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกกับชายคนนี้ว่าอะกิลฮาวะตะวักกัลผูกเชือก ผูกเชือกอูฐแล้วก็มอบหมายหมายความว่าต้องทำการปฏิบัติก่อนแล้วก็มอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในเวลาเดียวกันนะจะต้องไม่ยึดติดกับสิ่งที่เป็นสาเหตุอย่างเดียวแต่ให้รู้ว่าความสำเร็จนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วการปฏิบัติเนี่ยเป็น เป็น หน้าที่ของเราแล้วในเรื่องนี้ก็อยู่ในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบทนึงท่านนบีได้บอกว่าอิฮริศอะลามายันฟะอุกวัสตะอินบิลลาห์จงเอาใจใส่กับสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเจ้าและจงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์วะลาตะญัซและอย่า อ่อนแอ วะอินอัศาบะกะชัยอุนฟะลาตะกุลลาอันนีฟะอัลตุกะซากานะกะซาวะกะซาและอย่าอย่าไปพูดว่า นะถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดประสบกับเจ้าเนี่ยอย่าไปพูดว่าถ้าหากว่าฉันทำแบบนี้ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แน่นอนแต่ให้บอกว่ากุลกอดารุลลอฮ์วะมาชาฟะอัล มันคือการกำหนดของอัลลอฮ์ และอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นฟะอินนะเลาตัฟตะฮุอะมัลชัยฏอนเพราะว่าคำว่าเราเนี่ยคำว่าถ้าหากว่าเนี่ยมันเป็นการเปิดประตูของชัยฏอนแต่ท่านนบีบอกกับเราว่าให้เราให้เรากล่าวว่า กอดารุลลอฮ์วะมาชาอะฟะอัล มันคือการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอะไรที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์เนี่ยมันก็จะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนั้นพี่น้องให้เราได้รู้ว่า การอีหม่านด้วยกับกอฎอกอดัรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของเราอย่างมากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีอีหม่านทั้งทั้งหกประการเพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุขแล้วอีหม่านด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแน่นอนฮะทำให้เราได้มีความสุขในการดำเนินชีวิตแล้วในเมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราปฏิบัติปฏิบัติตามเกณฑ์ความสามารถถ้าเราสำเร็จอัลฮัมดุลิลลาห์ถ้าเราไม่สำเร็จอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกำหนดให้กับเราเพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันต่อนะฮะในเรื่องราวดีๆของรายการวิทยุเสียงอิสลามสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์